โอเคครับผมอย่างที่ได้บอกกันไว้นะว่าจะมาเล่นกันต่อนะครับ ในโหมด Berserker กูบอกหรือเปล่าวะ นะครับ ก็มาดูกัน เฮ้ย ลืม โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ It2 Channel กันเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เรามารีวิว Berserker กันนะฮะ โอเค เราจะมาพาไปชม โอ้วุด เอาอีกที ตัวนี้
If you live long enough, I'll be here. Shop will open soon, lads. Head this way.
ไปฮะ โอ้โห เอ้ยยะ ไป
Come and get 'em. Lovely big guns.
ก็อย่างที่บอกไว้นะฮะว่าจะเอาปืนโหด เอ้ย ไม่ใช่ปืน จะเอาขวานโหดมาให้ดูนะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย นะฮะ ที่โหดก็คืออันนี้นะฮะที่พูดถึง โอเค ไปกันได้ ฟังจากเสียงก็น่าจะรู้นะฮะว่าโหดขนาดไหนนะครับผม โอเคฮะ วันนี้ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ อยู่ทุกอย่างเดิมนะฮะ normal โหมดช็อตนะฮะผม เราไม่เล่นกันแบบโหดๆนะฮะ โอเคครับผม เหลือ13 วินาที 10 วิแล้วหูยตื่นเต้นวิ จะได้เห็นความมันกันนะฮะของเจ้าขวานอันนี้นะฮะผมใครที่ยังไม่รู้นะฮะ
They're coming. I'm gone.
They coming I'm gone. รู้สึกเสียงจะอยู่นี่ไง
I'm moving. See you when you've got the job done.
Invisible women out to kill you? Oh, great. Christ! He's been out in the sun too long.
ไปฮะ
Bugger that. She could break glass with that string. Ah,
โอ้โห
a bug. Someone step on it.
แบบว่า ไม่รู้กันเลยว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผม เสียงอะไรมา
You nearly got them all. I want you close, babe.
Stalker เหรอ โอ้โห โหดร้ายมาก เหลืออีกตัวหนึ่งนะฮะ โอ้โห
I'll tool you up just right.
ไปดูกันเลยดีกว่า รู้สึกความมันต้องจบลงแค่นี้นะ เอาอะไรดี คาตาน่า ฟันมันนะ เอาไว้เท่านี้ก่อน ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ โอ้โห ฟันหัวอย่างเงี้ย มัน คาตาน่าทองนะผมซื้อมานะครับผม รับรองได้ว่าเป็น Steam แท้นะนี่ฮะ เฮ้ย นี่ไง Steam แท้ มีเพื่อนออนไลน์ 34 คนนะครับผม ได้กลัวไปนะฮะ อย่าได้กลัวฮะ กี่วิ กี่วิ ความโหดมันอยู่งี้ฮะ โอ้โห
That's some good stuff I sold you.
มันไม่ใช่เรื่องละ
Put it to good use.
นี่มันต้องอันนี้แล้วฮะ แล้วใครเป็น เวลาเล่น Killing Floor ชอบมีนะ นี่เสียงมองไม่เห็นวะ อยู่นี่เองนะฮะ ผมก็นั่งหานาน ต้องยืนบวกกันเนี่ยแม่ง
Stay sharp.
Mind where you're waving that, pal.
ใครอะไรกับ โอ้ เพื่อนชวนมา cast เกมนะ โอ้โห เพื่อนชวนมา cast เกมนะ บอกได้คำเดียวตอนนี้แบบ ดูเดือดมาก บอกได้คำเดียวตอนนี้ดูเดือดมาก เอาไงดีฮะตอนนี้แบบ มันช่างดูเดือดจริงๆนะครับผม เจือนเจือนอย่างเดียวฮะ โหรอดตายครับผม
Dead. It's time to go shopping.
รอดตายนะฮะ แต่หลังจากนี้เราไม่รู้นะฮะว่าเราจะเอายังไงฮะ Berserker Solo นะครับผม เดี๋ยวหยุดก่อนนะฮะขอคุยกับเพื่อนก่อน โอเค เดี๋ยวไป cast ขอ cast KF แป๊บ จะ จบ และ <laughs> โอเคครับ ไปได้ฮะ เยี่ยมไม่โหดว่ะ ไป เอาไงดีฮะ อ้าวเยี่ยลืมขาย ไปฮะ ไม่ใช่เรื่องอะไรเหี้ย โอ้โห แต่ละตัวเดือดๆทั้งนั้น
Watch out for me, boys.
เราฟังจากเสียงนะครับผม โอ้ยนี่ก็แหลก ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับ ขอชิบหายถามหาแล้วฮะ มันเริ่มมั่วแล้วมันเริ่มไม่ใช่แล้ว มันเริ่มมั่วมันเริ่มไม่ใช่นะฮะ มันต้องแบบ เริ่มเก็บของแล้วอย่างนี้ อยู่ไม่ได้ฮะ ต้องหาของไปเรื่อยๆนะฮะณตอนนี้นะ
Shop will open soon, lads. Head this way.
จะรอดตายแล้วฮะเราจะรอดตายแล้วฮะ เหลือหนึ่งตัวตรงนั้นนะฮะ
I'm not coming back, boys. So make the most of it.
โหยัง ดีนะที่เราได้ hand cannon มานะครับผม โหแต่ เพิร์กนางชิบหายแน่ฮะ ผมจะรอดไหมฮะ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะผมว่าจะรอดหรือเปล่า โอ้โห กลัวนะกลัว นี่กลัวจริงๆฮะ hand cannon นะได้ของดีมานะผม มันน่าไหมเนี่ย pipe bomb เอา pipe bomb ไปทำใจ มันจะมาทางไหนนั่นคือปัญหานะครับผม เราจะอยู่มาตรงนี้แล้วกันฮะ เพื่อทำการดูว่ามันจะมาตรงไหนนะ
You'll pay for what you've done.
มันจะมาฝั่งนี้นะฮะ โอเคฮะ มาฝั่งนู้นทีนึงกูเฟลเนี่ย
One in the pipe.
เอ้ย นั่นมัน ชิบหายเลยทีนี้ นะฮะ
Eventually I will catch you.
แหลก เอาสิครับ เอาสิครับ สู้เว้ย
Fight. Hand me my children. Show them how much you love me.
โห แม่งโหดว่ะ ได้เกาะด้วย โห โคตรโชคดีอะ โอ้โห เป็นไง นอกเรื่องไปเยอะครับ นอกเรื่องไปเยอะ
What have you done to my children? Yeah, why? What happened? My children, show me how much you love me.
โอเคฮะ
A machine gun for an arm? No effing way.
นี่ไม่โดนกูหรอครับ
One in the pipe. What do you think you're doing?
เย้ ชนะเลยเป็นไง โอ้โห เป็นไงท่าผมเป็นไง เย้ น้ำแตกเลยครับ สวัสดีได้นะฮะ ชนะอีกแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ